อึ้งกูอึ้งแป๊บหนึ่ง ตำรวจใช่ไหม กูอึ้งตำรวจใช่ไหมเมื่อกี้ ครับ ใจเย็นพี่ใจเย็น จอดจอดหน้าก่อนพี่ โอ้ยรถจะตามหลังมา พี่ถึงปั๊มข้างหน้าแล้วเขาว่าเขาจะจอดตรงนั้นน่ะเดี๋ยวให้เขาจอดนั่นก่อนเนาะ ครับครับ ดึงกุญแจรถออกก่อนเลย โอ้ยอันตรายเดี๋ยวพี่ ครับ ฮะ เออเลี้ยวแล้วเลี้ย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 ว ป๊าดตั้งแต่บ้านจันทร์ เอียงนี่ ตั้งแต่บ้านจันทร์ โอ้ย